เอาแล้วนะครับผมนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยเลยฮะยินดีเข้าสู่รายการอู้หวาย Channel นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มาต่อกันใน Minecraft ใน part ที่ 11 เลยนะครับผมก็หลังจากที่ใน part ที่ 11 ของเรานะครับผมได้ทำการสร้างฟาร์ม iron golem ใช่ไหมฮะโอเคก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมในการสร้างฟาร์ม iron golem เนี่ยฮะก็ถือว่าได้ผลผลิตดีมากๆเลยท่านผู้ชมผมบอกเลยฮะเห็นไหมมันมาเรื่อยๆเลยฮะท่านผู้ชมลองไปสร้างตามดูได้เลยนะท่านผู้ชมนะ มันได้ผลผลิตดีมากๆฮะอันนี้ก็คือส่วนที่ผมเก็บไปแล้วนะที่จริงเนี่ยมันเต็มแล้วนะอันนี้ผมเพิ่งแบบเก็บเข้าไปไว้ใน ห้องเก็บของของเรานะจริงๆแล้วมันเต็มแล้วโอเคก็สำหรับข้างล่างเนี่ยข้างล่างผมก็ได้ตกแต่งเล็กๆน้อยๆด้วยนะข้างล่างตกแต่งประมาณนี้นะฮะก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะหรอกแล้วผมก็ได้ไปเอาซอมบี้มาเพิ่มอีก2ตัวนะท่านผู้ชมนะเพื่อที่จะให้วิลเลเจอร์มันแบบมีความกระตือรือร้นมากกว่าเดิมอ่ะแล้วก็ iron golem จะเกิดขึ้นเร็วมากกว่าเดิมด้วยฮะ นั่นแหละฮะก็วิธีการที่ผมไปเอามานะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูก็แล้วกัน ถ้าผมไม่เผลอไปลบนะก็วิธีการของผมก็คือโดยการล่อซอมบี้มานะรอให้มันตอนคืนแล้วล่อซอมบี้มาและทำการขุดลงตรงนี้เลยนะ3บล็อกนะท่านผู้ชมก็ขุดลงตรงนี้เนี่ยมันก็จะ พอดีกับซอมบี้ที่เราอยู่เลยนะผมก็ไปเลือกเพิ่มมานะท่านผู้ชมนะแล้วผมก็ได้ทำการ AFK ไว้ทั้งคืนเลยท่านผู้ชม1วันเต็มๆเลยก็ว่าได้สำหรับการ AFK เหล็กนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าเหล็กเนี่ยผมไม่จนแน่นอนฮะ โอเคเหล็กก็ผ่านไปนะเหล็กเรารวยแล้วฮะโอเคก็ตรงนี้ก็เป็นที่ผมยืน AFK นะท่านผู้ชมนะ ทำไว้เลยกลัวซอมบี้กลัวไอ้เวลาเรายืนนานๆหลายๆวันเนี่ยมันจะมีตัวอะไรบินท้องฟ้านั่นแหละฮะมันจะมาตีเรานะผมก็ได้ทำการทำไว้นะเพื่อการป้องกันตัวเองนะครับผมโอเคสำหรับฟาร์ม monster ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผลผลิตที่ดีมากๆเหมือนกันเลยนะไม่แพ้กันเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็ถือว่าได้ให้อาวุธเรามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยท่านผู้ชมแต่ว่าเรามีสมุด enchant ที่แบบไม่จำกัดไงเราก็เลยแบบใช้ได้แค่อันเดียวเนาะ แต่ก็เอามาเผื่อฮะเผื่อแบบธนูตัวนี้เราพังหรือว่าหายอะไรแบบนี้นะ โอเคมาก็นะครับผมก็ในวันนี้ผมมีแผนว่าผมจะเข้าไปใน Nether เพื่อที่จะไปหานั่นแหละฮะที่มันเป็นปราสาท Nether ใช่มันเป็นปราสาท Nether ผมจะเดินเข้าไปหานะก็ก่อนที่จะไปหาเนี่ยผมมีอะไรจะมาสร้างด้วยท่านผู้ชมใช่ฮะก็สิ่งที่ผมจะมาสร้างในวันนี้นะครับผมมันก็คือเป็นฟาร์มถ่านนะท่านผู้ชมนะใช่ฮะผมจะมาสร้างฟาร์มถ่านเหมือนกันนะ โอเคก็เอาง่ายๆคือใน Minecraft ของผมเนี่ยคือมึงไม่ต้องลงเหมืองอะ <laughs> มึงอยู่ข้างบนมึงก็มีของแล้วอะเอาง่ายๆฮะแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องลงก็คือเพชรฮะเพชรเราต้องลงไปหาฮะใช่ฮะผมไม่รู้ว่าฟาร์มเพชรมีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะไปดูนะว่ามันมีวิธีการสร้างฟาร์มเพชรหรือเปล่านะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนั้นก็คือ มันจะมีเป็นเตาเผานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแป๊บนึงเตาเผาคือเตาเผาผมก็น่าจะมีอยู่หรือเปล่าไม่มีเลยชิบหายโอเคเตาเผานะผมก็เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อนก็แล้วกันนะเผื่อมีคนอยากจะสร้างตามนะผมเดี๋ยวผมขอเตรียมของให้มันครบก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับผมโอเคลืมไปเลยผมลืมให้ดูเหล็กนี่หว่าที่ผมไปฟาร์มกับ iron golem มานะนี่ฮะใช่ฮะนี่คือมันเยอะมากผมรวยเลยก็ว่าได้นะจริงๆคือมันเยอะมากท่านผู้ชมนี่แหละที่เหล็กที่ผมได้มานะนี่เกือบเต็มกล่องอะเอาง่ายๆแค่นี้ผมว่าผมก็รวยแล้วอะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันเลยดีกว่าไปจริงๆแล้วครั้งนี้มาฮะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็อย่างแรกเลยก็จะมีเตาเผานะท่านผู้ชมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหีบนะหีบที่ใช้4หีบ4หีบ4กล่องนั่นแหละฮะ แล้วต่อไปก็เป็นท่อส่งนะท่อส่งนี่ใช้3อันเลยนะท่านผู้ชมนะก็ไม่เยอะหรอกต่อไปก็เป็นตัวเปรียบเทียบ redstone นะ โอเคแล้วก็ต่อไปก็เป็นตัวเปรียบเทียบ redstone สัญญาณ redstone นะครับผมนะครับเป็นแปลภาษาไทยนะ ถ้าใครไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเป็นยังไงก็สามารถดูรูปร่างตัวนี้ไปได้เลยก็ได้กันนะครับผมนะโอเคก็ต่อไปก็จะเป็นเครื่อง drop นะ โอเคเครื่อง drop ก็จะเป็นรูปตัวที่มันเป็นรูปยิ้มอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมที่มันเป็นยิ้มอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเลยดีกว่านะผมนะก็เดี๋ยวผมหาพื้นที่สร้างก่อนเพราะว่ามันจะเอาพื้นที่ตรงนี้เลยดีไหมอ๋อมันไม่ได้นี่หว่าพื้นที่มันไม่พอนะฮะโอเคเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกดูทรงแล้วนี่ผมว่าผมสร้างทำไมวะเนี่ยไอชิบหายโอเคมาเดี๋ยวเราหาวิธี สร้างตรงนี้เลยดีไหมผมคิดว่าสร้างเป็นตรงนี้เลยดีกว่าโอเคฮะมาเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะก็วิธีการสร้างนะครับผมนะก็ให้เราทำการขุด4 คูณ 5นะโอเคกว้าง 4 1 2 3 4โอเคยาว5นะก็ให้นับจากตรงนี้ไปนะ1 2 3 4 5ประมาณนี้อ้าวไอ้เหี้ยขุดเลยไอ้ชิบหายเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคก็ได้ไหม1 2 3 4 5โอเคแล้วเราก็ทำการขุดตรงนี้ไปให้มันเท่ากันเลยนะครับผมนะโอเคแล้วก็ขุดหมดเลยโอเคนี่ก็จะได้ในลักษณะนี้ถ้าเรามาดูในมุมแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะโอเคก็ให้เราขุดไป1บล็อกนะแล้วก็ขุดหมดเลยนะฮะโอ้โหมึงจะขุดหลวงน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเคก็ไปก็ประมาณนี้ฮะโอเคก็ขุดหลวงไม่ใช่หลวงดิก็ขุดไปให้มันหมดเลยนะฮะโอเคก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผมโอเคนี่มันก็จะขุดลงไปอีกบล็อกนึงนะครับผมนะก็ให้เราทำการมาที่ด้านขวาตรงนี้นะนี่นับจากบล็อกตรงนี้ก็1 2ก็มาอยู่ให้มันตรงประมาณตรงนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปก็ให้เราทำการวางเครื่อง drop นะที่มันเป็นรูปยิ้มนะ ที่มันเป็นรูปยิ้มแบบนี้นะโอเคก็ให้เราทำการวางลงไปแบบนี้ให้มันหันหน้ามาแบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้นะนี่คือเอาง่ายๆคือให้ตัว รูปยิ้มอ่ะท่านผู้ชมให้ตัวรูปยิ้มมันหันหน้าลงไปพื้นอ่ะโอเคประมาณนั้นเราก็น่าจะเข้าใจกันนะฮะโอเคก็ให้เราทำการวางไปเลยนะฮะ เอามานะโอเคก็วางลงไปเลยนับจากบล็อกที่1นะ1 2วางบล็อกที่2เนาะโอเคต่อไปก็ วางอีกครั้งให้มันขึ้นมาแบบนี้ให้มันอยู่ในลักษณะเดียวกันนะก็ก่อนวางนะให้กด shift ด้วยนะท่านผู้ชมถ้าเราไม่กด shift เนี่ยคือมันจะเข้าไปในหน้านี้นะโอเคก็เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวดูรอบๆก่อนเผื่อมี creeper มาระเบิดหลังไอ้ชิบหายโอเคนะผมนะก็ต่อไปก็ให้เราทำการวางเป็น เครื่องท่อส่งนะท่อส่งตรงนี้นะท่อส่งก็ให้เราวางไป1อันตรงนี้ ให้ท่อส่งนี้ให้มันหันเข้าไปตัวเครื่อง drop นะนี่ก็ประมาณนี้นะผมนะแล้วก็ให้เราทำการเอาเตาเผามาโอเคเตาเผามาแล้วเราก็วางตรงนี้เลยนะกด shift ด้วยนะถ้าไม่กด shift เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะวางไม่ได้นะก็ให้เรากด shift แล้วก็วางไป ก็จะอยู่ในลักษณะนี้โอเคก็ต่อไปก็ให้เราทำการวางเป็นท่อส่งตรงนี้นะวางตรงข้างบนเตาเผาเลยนะ ก็กด shift แล้วก็กดวางประมาณนี้โอเคก็จะได้ในลักษณะนี้นะผมนะแล้วก็ต่อไปก็ให้เราทำวางเครื่องไม่ใช่เครื่องดิตัวไอ้ท่อส่งเนาะโอเคก็ให้เราทำการวางท่อส่งตรงนี้ ปึ๊บก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมนะโอเคก็ต่อไปก็เราทำการวางกล่องโอเค วางกล่องตรงนี้ปึ๊บปึ๊บให้มันได้ในลักษณะนี้แล้วก็ต่อไปก็วางกล่องตรงนี้อีกปึ๊บปึ๊บ ก็จะได้ในแบบนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคใครได้แบบนี้แล้วก็ถือว่าถูกต้องฮะแล้วก็ให้เรามาข้างหลังตรงนี้นะครับผมนะก็ให้ทำการวางท่อส่งตรงนี้ ปึ๊บให้มันหันเข้าไปในตรงนี้นะคืออันแรกเนี่ยมันจะหันเข้ามาลงไปที่เตาเผาอันที่2ก็จะหันเข้าไปในกล่องแล้วก็ต่อไปอันที่3ของเราก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคท่อส่งใช้ทั้งหมด3อันเนาะเมื่อกี้ผมเอามา2คือเอามาผิดนะ คือไม่ผิดหรอกแค่เอามาไม่พอเนาะคือตกสรุปว่าคือท่อส่งเนี่ยใช้3อันนะครับผมนะก็ให้มันวางได้ในลักษณะนี้นะท่านผู้ชมนะโอเค ต่อไปนะครับผมก็ให้เราทำการลงไปข้างล่างเลยฮะให้เราลงไปข้างล่างก็เอาเป็นตัวเปรียบเทียบนะที่มันมี3อันนะท่านผู้ชมก็ให้เราขยับมาตรงนี้นะนี่ให้เรามาชิดกับตัวท่อไอตัวเครื่อง drop นะแล้วก็ถ้าเราทำการวางปุ๊บ โอเคก็จะเห็นได้ว่า2อันเนี่ยมันจะไปชิดกับตัวเครื่อง drop นะแบบนี้ก็ถูกแล้วนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปก็ให้เราทำการวางตัวทวนสัญญาณ redstone ที่มันมี2ด้านนะก็ให้เราวางไปปุ๊บแบบนี้ก็ให้มันหันให้2อันนี้มันมาอยู่ฝั่งนี้นะ โอเคก็ อีกต่อไปก็อีกอันสุดท้ายแล้วนะผมนะก็ให้เราวางตรงนี้ ก็ให้เราวางแบบนี้ให้ตัว2อันนี้ให้มันหันหน้าเข้าไปในเครื่อง drop นะโอเคต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะผมนะก็ให้เราทำการวาง redstone เลยก็วางแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ก็เห็นได้ว่ามันเชื่อมมาแบบนี้นะปึ๊บเข้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มาเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็จะได้ในลักษณะนี้โอเคก็เราทำการขึ้นไปเลยก็ทำการวางไว้ปึ๊บโอเคต่อไปก็ปิดไปเลยฮะตรงนี้ โอเคปิดไปได้เลย ปึ๊บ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 โอเคก็เป็นอันเสร็จฮะสำหรับฟาร์ม ถ่านนะก็วิธีการใช้งานมันนะครับผมนะก็ให้เราทำการไปตัดไม้มานะก็อย่างเช่นผมมีไม้ใช่ไหมผมมีไม้ค่อนข้างที่จะหลายชุดเลยโอเคก็ให้เราทำการวางไม้เข้าไปในนี้เห็นไหมก็มันก็จะทำงานละ มันก็จะส่งไม้ลงมาในนี้นะครับผมนะก็ ถ้าเกิดส่งไม้มาแล้วใช่ไหมฮะเราจะต้องมีถ่านด้วยนะจะเป็นถ่านหรือว่าเป็นไม้ก็ได้นะแต่ในที่นี้ผมขอเอาถ่านก็แล้วกันนะฮะเอาถ่านมาสักประมาณสัก10อันก็ได้ฮะ มาสักประมาณ10ก็ได้โอเคเพื่อที่จะเป็นเชื้อเพลิงให้มันนะ โอเควางไปก็ใส่ถ่านเข้าไป โอเคก็วิธีการทำงานของมันก็คือ ในเมื่อเราเอาไม้ลงมาตรงนี้แล้วใช่ไหมมันก็จะส่งลงมาตรงนี้ปุ๊บเพื่อที่จะไปเผาเป็นถ่านพอเผาเป็นถ่านเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งมาที่ตรงนี้ โอเคแล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆเลยนะนี่มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะถ้าอยากให้มันได้ผลผลิตแบบเร็วๆนะท่านผู้ชมผมแนะนำเลยว่าให้หาอะไรก็ได้มาวางไว้ปิดให้มันเต็มนะแบบนี้ โอเค วางไว้ปิดให้มันเต็มเลยโอเคก็จะได้ลักษณะนี้นะครับผมโอเคก็ตรงนี้ก็ เอามาวางปิดไว้เหมือนกันก็ได้นะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมเพราะว่ามันจะรอคิวกันเห็นไหม นี่มันจะรอคิวกันค่อนข้างที่จะนานฮะแล้วก็ต้อง เอามาวางปิดไว้แบบนี้โอเคในได้ลักษณะนี้นะโอเคแบบนี้ โอเค นี่มันก็จะเผาไปทีละอย่างทีละอันเลยนะครับผมนะ โอเค โอเคในเมื่อมันเผาเสร็จใช่ไหมฮะมันก็จะวนลูปเลยนะวนลูปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะกว่าจะได้ถ่านนะแต่ว่าถ้าเกิดมันได้อยู่คงที่แล้วเนี่ยคือถ่านเราจะเต็มเลยนะเอาง่ายๆฮะ นี่แหละคือลักษณะการทำงานมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะโอเคสำหรับการสร้าง ฟาร์มถ่านก็จะมีประมาณนี้นะก็ถ้าอยากให้ได้ผลผลิตที่มันเยอะๆเราก็ต้องไปตัดไม้มา แล้วก็นี่ในไม้ที่นี้ผมก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องไปตัดไม้ตอนนอกรอบเนาะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะผมแล้วก็วางไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะเต็มตรงนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าไม้พวกแบบนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองก่อนผมก็จะเอามาวางไว้เลยแล้วกันนะเพราะว่าไม้พวกเนี้ยผมโอ้โหดูดิผมโคตรเยอะเลยฮะ <laughs> มันจะมีเยอะอะไรขนาดนั้นไหมใช่ไหมแล้วก็วางเข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวผมลองดูมันได้ไหมได้ฮะโอเคแล้วได้แล้วก็เอาวางไปเลยแล้วกันฮะเป็นไปได้นี่เอาไปหมดเลยก็ได้นะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะไม้ตัวเนี้ย โอเคถ้าเราจะใช้หรือยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกครั้งนึงก็ได้นะโอเค โอเคเดี๋ยวเราเอา redstone ไปไว้ฮะ เอามาไว้ตรงนี้โอเคแล้วก็ถ่าน ก็ง่ายๆคือเราก็ต้องรอฮะรอให้ถ่านมันได้ผลผลิตนะครับผมพอมันเต็ม จากในนี้ตรงนี้เต็มแล้วแล้วก็ตรงนี้เต็มแล้ว มันก็จะ ได้ผลผลิตมาให้เราในกล่องนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ โอเคตอนนี้ได้37แล้วอุ้ยเดี๋ยวไปนึง skele ไอ้ skele แลกกูดิแลกกันดิใครแรงกว่ากันเอาดีน้องกู2ทีตายเอาดีน้องเอาดีไอ้ skele ไปไหนไอ้น้อง โอเคสำหรับฐานฟาร์มถ่านก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราก็ต้องรอนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไม่ต้องแบบเสียเวลาไปขุดทงขุดถ่านแล้วท่านผู้ชม โอเคในที่นี้มันก็จะเผาค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะท่านผู้ชมนะแต่ก็รอฮะโอเคมาต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน The End กันเลยดีกว่านะครับผมนะเราจะเข้าไป The End เพื่อที่จะไปหา ปราสาทเนเธอร์กันเลยดีกว่าโอเคในคลิปนี้เราต้องเริ่มหาแล้วฮะเพราะว่าผมจะเก็บไอตัวนั่นแหละเพื่อที่จะเอาไปในอันนี้ โอเคมาเข้ามาคือเข้ามาในแรกๆเนี่ยเรายังไม่เห็นนะท่านผู้ชมนะว่ามันมีปราสาทเนเธอร์หรือเปล่านะนี่เข้ามาแรกๆเรายังไม่เห็นหรอกคือเราต้องเดินอ่ะเอาง่ายๆเราต้องเดินหาฮะมันไม่มีอะไรแล้วเราต้องเดินหาอย่างเดียวเลยโอเคนะครับแต่ดูเหมือนว่าผม ลืมเอาบล็อกมาไว้ชิบหาย บล็อกแบบว่าเวลาเราเดินไปทางไหนแล้วเราก็จะเอาเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าเราเดินมาแล้วชิบหายเอ้ยมาโอเค <coughs> ตอนนี้ ผมก็ได้ไปเอาเป็นบล็อกไม้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ได้ไปเอาชุดมาด้วยนะ ชุดเกราะทองได้เอามาด้วยฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ เผื่อกูตายไงคือตายมาทำไงทีนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลองเดินดูตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะผมบอกไว้เลยว่า part นี้จะเป็น part ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะน่าเบื่อพอใช้ได้เลยนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรฮะจะมีคนดูหรือว่าไม่มีอันนี้ผมไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าแต่เล่นให้เฉพาะคนที่ดูเอาง่ายๆฮะ คนที่ดูจะได้ติดตามนะว่าผมเจอตรงนี้อะไรยังไงนะท่านผู้ชมนะโอเคปะเดี๋ยวขออนุญาตเดินยาวๆเลยนะครับผมนะตอนนี้ผมก็จะไม่ตัดคลิปนะเพียงแต่ว่าจะเพิ่มความเร็ววิดีโอก็ว่าได้นะ โอเค ผมก็ได้ข้ามมาจากฝั่งนั้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมขอขุดเอานี้ไปหน่อยก็ได้ฮะเอากลับบ้านฮะเผื่อเราได้ใช้เนาะไม่เผื่อหรอกมันน่าจะได้ใช้แน่นอนนะผมว่า เอาไปสักประมาณนี้ก็แล้วกันนะโอเคตัวนี้เอาไปด้วยฮะ เอามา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 ให้หมดเลย <laughs> โอเคไปลุยฮะลุยยาวๆเลยฮะอันนี้เรามาทางนี้ใช่ไหมโอเคตีไม้ขึ้นไว้ฮะผมมีความรู้สึกว่า ร้อนกับสถานที่ตรงนี้มากครับผู้ชมคือเสียงมันบิ้วชิบหายเลยเอาง่ายๆไอ้เหี้ยจักเสียงใครเป็นเสียงใครเนี่ยแบบอ๋อ เหี้ยอะไรสักอย่างไอ้เหี้ยไม่เป็นกูหลอนนี่ชิบหาย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไต่ไปเรื่อยๆเลยดูนะว่าผมจะเห็นปราสาทเนเธอร์หรือเปล่านะจริงๆอ่ะถ้าเห็นปราสาทเนเธอร์นี่ผมจะรีบเลยนะเอาง่ายๆผมจะรีบเข้าไปประตูมังกรเลยนะเอาง่ายๆคือ รีบทำทีละขั้นตอนเลยฮะว่ามันให้ทำอะไรยังไงบ้างนะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ท่านผู้ชมเห็นไหม ข้างหน้าเราอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นดำๆนะเห็นไหมผมว่าใช่แน่นอนฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าใช่แน่นอนว่ะ เหมือนมันจะมีอะไรเหลืองๆที่มันเดินเล่นอยู่ท่านผู้ชมเห็นไหมเราเริ่มเข้าไปใกล้แล้วเห็นไหม ผมว่าน่าจะตรงนั้นแน่นอน นั่นแหละฮะคือเราเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค mission complete ละ เอ้ยมันเป็น mission complete ที่ยังไม่ 100% นะหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงตรงนี้ไงเอ้ยอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่าหรือเปล่าวะ อ๋อมันอาจจะไม่ใช่มันเป็นของพวก ไอ้พวก หมูนี่หว่าใช่ไหมวะถ้าเกิดผมถ้าเผื่อผมไปมันจะตีอะไรผมเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้นะมันจะมีเป็นแร่ทองด้วยแฮะไม่ใช่แร่ที่เป็นบล็อกทองเลยท่านผู้ชม อันนี้เหมือนผมถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนผมจะเคยดูอยู่นะถ้าเกิดเราไปทำอะไรของมันสักอย่างนี่แหละมันจะมาตีเราหรือเปล่ามันจะมาฆ่าเราหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ผมไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยนะจริงๆถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือชิบหายเลยนะ <laughs> จริงๆผมคือถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมชิบหายเลยนี่แหละคือมาลองดูนะว่าผมจะเป็นยังไงนะผมจะรอดหรือเปล่านะมาลองดูกันฮะถ้าตายก็นั่นแหละฮะทนรับสภาพนะผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะว่าจะมีอะไรบ้างข้างในเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยเห็นด้วยซ้ำเอาง่ายๆฮะว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในเนี่ยไปดีน้องไปโอเค ได้ไหมได้โอเคไปฮะปึ๊บปึ๊บฮัลโหล มาไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรนะ ฮัลโหลน้องมันเป็นไรเนี่ยความก้าวหน้าความคืบหน้าที่อะไรเนี่ยไม่รู้นะ โอเคขอเดินสำรวจก่อนละกันนะ มาแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรนะครับ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ แล้วมีอะไรให้สำรวจปะ ไม่รู้นะ <laughs> มีอะไรให้ผมสำรวจบ้างอะนี่มีเหมือนจะมีกล่องวะหรือว่าถ้าเราเปิดกล่องวะ ถ้าเราเปิดกล่องจะเป็นอะไรเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้นะ ผมไม่กล้าทุบอะไรเลยตอนนี้ผมกลัว ว่ามันจะต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ไม่แน่นะ โอเค ไม่เป็นไรเกิดอะไรขึ้นเราก็ทนรับสภาพฮะจริงๆเกิดอะไรขึ้นก็ทนรับสภาพก็ก่อนที่เราจะเปิดนะเดี๋ยวผมขอทำการ คุมตัวเองไว้ก่อนดีกว่าเผื่อมันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่คาดฝันนะ คุมตัวเองไว้ก่อนนะ มันถึงจะไม่ได้ทำอะไรเราได้นะ โอเคก็ประมาณนี้อ่ะโอเคก็ให้อยู่ในระดับนี้นะโอเค มาปึ๊บอึ๊บอะไรนี่ แม่พิมพ์หล่อลายแต่งเกาะจมูกหมูให้กับเกาะวัตถุดิบ แท่งแร่และพริกเอ้ยเฮ้ยธนูเยอะว่ะแล้วก็มีอันนี้อะไรนี่ หินนำทางคืออะไรวะเนี่ยชิบหายละ มีแต่ของแปลกๆมาให้กูอีกแล้วชิบหาย <laughs> ไอ้เหี้ยของแปลกๆเริ่มเยอะละไอ้เวียน ดาบทองไม่เอาแล้วก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะรู้สึกว่ามันเปลืองพื้นที่ฮะ โอเคก็อันนี้ก็เอาไปเลยเราจะเอาที่จำเป็นก็แล้วกันนะ โอเคก็จะอยู่ในประมาณนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราไปทำอะไรนะน่าจะไปแต่งเกาะหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปทำยังไงให้มันแต่งเกาะแล้วก็อันนี้ก็คืออะไรอันนี้มันเป็นแม่อะไรมันคืออะไรหินนำทางถ้าเกิดเราวางมันจะเป็นอะไรวะ ดูนะเดี๋ยวลองวางดู ปึ๊บโอเคก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็เอาเก็บมาฮะ โอเคเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะใช่ไหม ไม่มีอะไรจริงไม่มีอะไรแน่นะวิ <laughs> เป็นอะไรมานี่ชิบหายนะโอเคก็น่าจะทางสะดวกฮะ โอเค เฮ้ยตัวนั้นเดี๋ยวเพิ่งเห็นนะเว้ย เห็นนี่กูตายห่าเลยนะโอเคขออนุญาตโดไฟก็แล้วกันนะโอเคเอามา ขออนุญาตโดไฟ โอเคเก็บมาฮะได้มา2อันโอเค เหมือนจะเป็น ที่อยู่ของพวกเจ้าพริกหมูหรือเปล่าวะ โอเคเอ้ยมันเห็นผมมันเห็นผม เฮ้ยมันเห็นผมแล้วเอาดิ เอาดิน้อง ตายเลยดอกเดียวฮะ <laughs> นัดเดียวจอดฮะ อย่าเล่นกับ ธนูความแรงนะเว้ยน้อง มึงโดนทีเดียวตายเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมยังไงอีกตัวหนึ่งโดนหรือเปล่าวะท่านผู้ชมโดนหรือว่าโดนปะผมว่าโดนแน่นอน เฮ้ยไม่โดน อึ๊บ โอ้โหไม่โดนอีกเฮียแม่งโคตรโง่เลย <laughs> ตรงนี้ล่ะโดนไหม โดนไหมโอ้โหไม่โดนอีกไม่เป็นไรฮะช่างมันแล้วกันโอเคเอาแร่นี่มาฮะโอ้ไม่ได้อีกโอ้โหไอเวน เฮ้ยอย่า ข้างล่างนี้เหมือนจะมีตัวนี้ใช่ไหมปล่อยแม่งฮะ <laughs> ขอไม่ยุ่งฮะ ผมไม่กล้าที่จะ สู้สักเท่าไหร่นะเอาจริง ผมยังไม่รู้ไงว่ามันทำอะไรเราหรือเปล่านะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่างนี้นะนี่ลงไปข้างล่างนู้นตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลแล้วแต่ว่า มันไม่ใช่ทางที่เราเดินไปเจอไอ้พวกหมูนะท่านผู้ชมนะผมมาอีกทางหนึ่งนะ หลังจากที่ผมตัดคลิปไปเมื่อกี้นะ คือมันจะอยู่ตรงนี้นะผมก็ได้เจอไปแล้วนะ นี่ผมเจอแล้วฮะตรงนี้ฮะโอเคเราเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าแม่งโคตรอยู่ไกลเลยคือมันจะมาอีกทางนึงเลยนะคือเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหมึงยิงมาเลยเหรอมึงไม่เกรงใจกูเลยน้องมึงไม่เกรงใจกูเลยเหรอฮะให้กูพูดให้จบก่อนก็ได้มั้ง คือมันจะมาอีกทางนึงก็คือเห็นท่านผู้ชมเห็นประตู Nether เราไหมนั่นแหละฮะมันจะอยู่ข้างหลังฮะแล้วผมก็เดินมาเรื่อยๆเลย ไอชิบหายจริงๆมันอยู่ข้างหลังโอ้โหแล้วกูไปซะไกลเลยข้างหน้าไอเวน มาผมก็ได้เจอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมจะพากลับเลยก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมขอทำการไต่ไปก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่ามันไอชิบหายมันอยู่ไกลชิบหายเลยแล้วก็คือแบบโอ้โหเส้นทางแม่งแบบ ไอเชี่ยแม่งโคตรอันตรายเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดผมปล่อยชิปนี่ผมแบบดับฟันผมเลยนะเอาจริงๆนะ จริงๆนะเดี๋ยวผมต้องหันมาตรงนี้โอเคไปเราลุยกันยาวๆเลยครับผมนะ ตอนนี้ปุ่มชิปผมก็ให้มันใช้งานได้นะอย่าเพิ่งแบบพังนะถ้าเกิดพังกระทันหันตอนนี้ผมบอกเลยว่าชีวิตดับมาผมบอกเลยฮะ โอเคเราเจอได้แล้วนะก็ปราสาท Nether เนาะ เดี๋ยวถ้าเจอปราสาท Nether อย่างนี้แล้วนะผมไม่รู้นะว่า part หน้าหรือว่า part ไหนเนี่ยผมจะเริ่มทำการ หาดวงตา Enderman แล้วก็พยายามสะสมดวงตาแล้วก็จะไปหามังกรกันนะ ผมว่าเราต้องเริ่มแล้วล่ะจริงๆผมไม่รู้นะว่า ยูทูบเบอร์คนไหนเขาเริ่มอะไรยังไงกันนะแต่จริงๆผมนะผมก็อยากจะเริ่มเร็วๆเลยนะฮะ โอเคนี่เราก็เจอไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลองเดินสำรวจดูก่อนนะเดินสำรวจดูนิดๆหน่อยๆนะผู้ชมนะเรายังไม่ได้แบบมาเดินจริงจังอะไรขนาดนั้นหรอกฮะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอจัด ตกแต่งมันสักนิดนึงก่อนก็แล้วกันนะ โอเคประมาณนี้กูก็ไม่รู้ว่ากูจะทำทำไม <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราลองเดินดูดีกว่าว่ามันจะใหญ่หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะอย่าว่านะถ้าเกิดเราเดินไปมีแค่เส้นทางเท่านี้ไอ้เหี้ยคือมันก็เกินไปอะดูจากโอ้โห ดูจาก minimap ฮะดูดิ ว้าว สุดยอดเลยฮะคือมันไม่ใช่น้อยๆเลยท่านผู้ชม ดูฮะโอ้ พระเจ้าได้อยู่ได้อยู่ฮะได้อยู่ ว่าแต่เห็นเจ้า โอ้โห ไอ้เหี้ยเสียงไม่โคตรหลอนนะผู้ชม เสียงเกมไหมครับนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถสู้ได้ฮะ นี่ใช้ step แบบว่าที่กั้นท่านผู้ชม โอเคที่กั้นแบบนี้แล้วก็เอาธนูยัดมันนะ เอาดีน้อง เอาดีน้องตายไปดิ ตายไปดิ ไม่โดนไอ้โง่ไม่โดน ได้ไหมยังไงได้แล้วได้แล้วเอ้ย achievement ปลดล็อกฮะเอาดิเอาดิเอาดิอุ้ยเจ็บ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 อุ้ยเอาดิเอาเกาะมาน้องพี่เอาเกาะมาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ที่เห็นความคืบหน้าเนี่ยคือมันอันนี้นะท่านผู้ชมนะผมลงเกมใหม่นะผมลืมบอกนี่ว่า ผมได้ลงเกมใหม่นะเลยแบบทุกอย่างมันเลยแบบดูปลดล็อกใหม่เลยนะ โอเคนะ มันเกิดอีกไหมผมไม่รู้มันทำฟาร์มยังไงนะฟาร์มตัวนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันทำยังไงนะ มันมีให้ทำหรือเปล่าก่อนนะไม่รู้อะว่ามันมีให้ทำเป็นฟาร์มหรือเปล่านะ ไหนมาอีกไหมเฮ้ยเดี๋ยวใครยิงมาใครยิงมาใครยิงมา เฮ้ยใจเย็นดีน้อง ใจเย็นดีตัวมึงอยู่ไหนวะ ตัวมึงอยู่ไหนอ๋อนั่นไงโอเค มันยิงมาแล้ว มึงต้องเจอกูอะเอาง่ายๆไหนนี่ไงนี่ไง เอาดิแลกกับโอ้โหไอ้เชี่ยไอ้เวน <laughs> โดนกูเต็มๆเลยไอ้ชิบหายดับดับดับก่อนดับก่อนเดี๋ยวตายหายเหี้ย เอ้ยมาแล้วฮะ มีเจ้าตัวอันนี้ด้วย เฮ้ยข้างในมีกล่องไหมข้างในมีกล่องไหม ข้างในมีกล่องไหม ผมว่ามีแน่นอนฮะผมว่ามีแน่นอนนี่ไงเดี๋ยวเราเปิดดูก่อนสักกล่องหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราใน part หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจอู้เพชรว้าว <laughs> เฮ้ยได้เพชรมาเพิ่มด้วย จีเลยอยู่บ้านเรามี9ใช่ไหมเพิ่มไปอีก3 10 11 12ฮะ เป็น12ชิ้นละ เดี๋ยวเราเดินสำรวจดูสักประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราค่อยมาเดินใน part หน้าเนาะนะครับก็สำหรับเกม Minecraft ใน part นี้นะครับเราก็ได้ทำการเจอเป็นปราสาทเนเธอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ mission complete ไปนิดนึงแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับการเจอปราสาทเนเธอร์ของเรานะ โอเคใน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาตะลุยเลยนะ ตะลุยฟาร์มตัวนี้แล้วก็ตะลุยหมดทุก ที่เลยของปราสาทเนเธอร์นะเดี๋ยวเรามาลุยกันนะผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะก็ไปครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ